อาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง เทศกาลธรรมดา มัทธิว บทที่ สิบหก ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด ตั้งแต่นั้นมา พระเยซูเจ้าทรงเริ่มแจ้งแก่บรรดาศิษย์ว่า พระองค์จะต้องเสด็จไปกรุงเยรูซาเล็ม เพื่อรับการทรมานอย่างมาก จากบรรดาผู้อาวุโส หัวหน้าสมณะและธรรมาจารย์ จะถูกประหารชีวิต แต่จะทรงกลับคืนพระชนชีพในวันที่สาม เปโตรนำพระองค์แยกออกไปทูลทัดทานว่า ขอเถิดพระเจ้าข้า เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นกับพระองค์อย่างแน่นอน แต่พระองค์ทรงหันมาตรัสแก่เปโตรว่า เจ้าซาตานถอยไปข้างหลัง เจ้าเป็นเครื่องกีดขวางเรา เจ้าไม่คิดอย่างพระเจ้า แต่คิดอย่างมนุษย์ พระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า ถ้าผู้ใดอยากตามเรา ก็จงเลิกคิดถึงตนเอง จงแบกไม้กางเขนของตนและติดตามเรา ผู้ใดใคร่รักษาชีวิตของตนให้รอดพ้น ก็จะสูญเสียชีวิตนิรันดร แต่ถ้าผู้ใดเสียชีวิตของตนเพราะเรา ก็จะพบชีวิตนิรันดร มนุษย์จะได้ประโยชน์ใดในการที่ได้โลกทั้งโลกเป็นกำไร แต่ต้องเสียชีวิต มนุษย์จะต้องให้สิ่งใดเพื่อแลกกับชีวิตที่สูญเสียไปให้กลับคืนมา บุตรแห่งมนุษย์จะเสด็จกลับมาในพระสิริรุ่งโรจน์ของพระบิดา พร้อมกับบรรดาทูตสวรรค์ เมื่อนั้นพระองค์จะประทานรางวัลแก่ทุกคนตามความประพฤติของเขา
ทางกางเขน แม้เป็นวันฟ้าใสและคืนฟ้าสวย ถนนแห่งชีวิตโล่งโปร่งไม่ติดขัด แม่น้ำแห่งกิจวัตรไหลลื่นไร้อุปสรรค แต่ความทุกข์ยากยังคงอาจแวะเวียนเยี่ยมเยียนอย่างไม่ผิดพลาด ในค่ำคืนแห่งความยิ่งใหญ่ เยเรมีประกาศกร้องประกาศถึงความล่มสลายของเยรูซาเล็ม และร้องบ่นถึงความสัมพันธ์ที่ปวดร้าวของตนเอง ในวันแห่งสิริโรจนา พระเยซูมองเห็นหนทางแห่งความตายที่มุ่งสู่กรุงเยรูซาเล็ม ทรงร้องเตือนสาวกให้เตรียมใจพร้อม ทางสายเยรูซาเล็มเป็นเส้นทางบังคับที่นำสู่ความรอดพ้น จะต้องเสด็จไปกรุงเยรูซาเล็มเพื่อรับการทรมานถูกประหารชีวิต แต่จะทรงกลับคืนพระชนมชีพ ทางสายนี้มนุษย์มิอาจเข้าใจ ทั้งนี้เพราะมิได้ถือกำเนิดจากกระแสความคิดของมนุษย์ แต่จากกระแสแห่งปรีชาญาณของพระเจ้า เปโตรหนุ่มใหญ่ที่ได้เพิ่งร้องประกาศว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า มาบัดนี้กลับเป็นคนแรกที่ไม่เข้าใจและนำเสนอทางเบี่ยง ในวันแห่งความยิ่งใหญ่ของตน เปโตรปฏิเสธชีวิตแท้จริงของพระองค์ เขาต้องการที่จะลบความทุกข์ยากออกจากวาระชีวิตพระเยซู พระเยซูยกชูกางเขนแห่งความทุกข์ยากไว้เบื้องหน้าศิษย์และไม่ยอมให้ถูกกลบกลืนด้วยความคิดใดๆของมนุษย์ เพื่อจะเข้าใจพระเยซู พวกเขาพึงเข้าใจกางเขน กางเขนได้กลับกลายเป็นแก่นแห่งชีวิตและคำสอนของพระองค์ เปโตรจึงแปรเปลี่ยนเป็นซาตานผู้ล่อลวง เขาชี้นำหนทางให้พระเยซูเลี่ยงหนีจากกางเขน ความคิดและความใฝ่ฝันของเขามีรูปลักษณ์เดียวกันกับของซาตาน พระผู้ไถ่ในความฝันของเขาเป็นพระแห่งเกียรติอำนาจและความยิ่งใหญ่ ไม่อาจปนเปื้อนด้วยความเปราะบางของชีวิตมนุษย์ หนทางใหม่ที่เปโตรชี้นำ จึงแยกห่างจากหนทางนั้นที่พระเยซูพระผู้ไถ่จะก้าวเดิน หนทางแห่งความรักที่มีกางเขนเป็นทางผ่าน